ป๊อปป๊อปกูมีเรื่องจะเล่าให้มึงฟังเว้ยคือมีหนุ่มอยู่คนหนึ่งพาสาวสวยมาที่บ้านพักซึ่งรายล้อมไปด้วยเสียงกบร้องอย่างสม่ำเสมอขณะที่กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าหญิงสาวเห็นว่าชายหนุ่มกำลังเข้าห้องน้ำอยู่ดังนั้นจึงตดออกมาเสียงแหลมดังปู๊ดพอดีกับชายหนุ่มที่กำลังออกมาจากห้องน้ำด้วยความอายเว้ยสาวจึงพูดกบเกลื่อนอุ้ยคุณได้ยินเสียงกบร้องไหมคะชายหนุ่มก็เลยตอบไปว่าไม่ได้ยินนะว่าแต่ว่ามาร้องก่อนหรือคุณตกก่อนล่ะเฮ้ เอา ไม่ขำหรอวะ เฮ้ย <laughs> ซีนกิกกี้ นี่ นี่ถามจริง พวกเธอสองคนก็โสดมากันตั้งนานแล้วไม่คิดอยากจะมีแฟนกับเขาบ้างเลยเหรอโดยเฉพาะซีนน่ะในแผนกครัวนี่นะมีหนุ่มๆหล่อๆเยอะมากเลยนะ ชอบคนไหนก็บอกมาได้เลยนะเดี๋ยวช่วยทอดสะพานให้ เฮ้ยปกติทอดแต่ทอดมันกุ้งทอดหมูทอดหมาอะไรพวกนี้ไงเดี๋ยวนี้ทอดสะพานให้ <laughs>
ไม่เอาอ่ะไม่อยากได้พ่อครัวเป็นแฟน
ใช่ พ่อครัวมันมีดีตรงไหน ไม่เห็นจะมีดีอะไรเลย
อะไรนะ
พ่อครัวมันมีดีตรงไหน ไม่เห็นจะมีดีอะไรเลย
เป็นพ่อครัวน่ะมันไม่ดีตรงไหนมีความรับผิดชอบแถมใจเย็นที่สำคัญนะขยันขันแข็งอีกต่างหากอยากกินอะไรก็ได้กินทำกับข้าวก็อร่อยนะ
ช่างเอาไม่เอาอ่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจไปสิคิดดูก่อนนะในฐานะที่เราเป็นพ่อครัวมาหลายสิบปีเราขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะว่า ถ้าได้พ่อครัวเป็นแฟนเนี่ยในอนาคตนะอยากกินอะไรอยากบริโภคอะไรก็ได้กินแน่นอนเพราะว่าพ่อครัวเนี่ยทำกับข้าวเก่งนะเนี่ยหลับตาเนี่ยทำได้เลยเนี่ย
นี่ซีน ที่ตาเบนพูดมันก็ดูมีเหตุผลเหมือนกันนะ
งั้นพวกเราขอลองคิดดูก่อนนะ
มันต้องอย่างนี้สิมันต้องอย่างนี้ เราก็เป็นพ่อครัวเหมือนกันนะ เป็นมาหลายสิบปีแล้วด้วย
พี่เบน
อุ้ย อุ้ยมาได้ไงเนี่ย
ก็พอดีว่าฉันมาหาแฟนอยู่แถวเนี้ยแล้วก็เลยแวะมาหาพี่ได้ไง
เฮ้ยเดี๋ยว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 นี่แกไปแอบมีแฟนตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
ก็ตอนที่พี่พาฉันไปกินข้าวกับเพื่อนพี่ไงที่เป็นพ่อครัว
ไอ้ที่ดำๆอะนะ ไอ้ใจสักแค่นี่ มันบ้ามายุ่งกับน้องสาวกูได้ยังไงเนี่ยนี่ แกรีบกลับไปเลิกกับมันเดี๋ยวนี้เลยนะน้ำบัตรนาวไปเลิกเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
นางเมนะนางเมคนดีๆไม่รู้จักเอาเป็นแฟนเอาพ่อครัวมาทำแฟนเนี่ยนะสมองเนี่ยคิดอะไรอยู่วันๆก็อยู่แต่ในห้องครัวมันดีตรงไหนวะเขาถามจริงตอนแกทำงานมันก็ทำงานตอนแกหยุดมันก็ทำงานอยู่ดีตัวก็เหม็นมุมมัมจะตายอาชีพพ่อครัวมันไม่มีปัญญาเลี้ยงดูแกหรอกจำใส่หัวกะโหลกไว้ไปเลิกกับมันเดี๋ยวนี้เลยนางเม โอ้ เอาใครไม่เอามาเอาพ่อครัวเป็นแฟนบ้าหรือเปล่าคิดได้ยังไงเนี่ยโอ้ไอ้นี่ พี่หมายถึง แกยังเด็กอยู่อ่ะยังไม่ควรมีแฟน ทำไมเธอสองคนมองเราแบบนี้ <laughs> เราขอตัวไป ทำงานก่อนนะ <laughs> ดังนั้นจึงตดออกมาเสียงแหวนดังปูด
แหลมหรือเปล่า
ดังนั้นจึงตดออกมาเสียงแหลงดังปูด